เดินลงไปแล้ว
สวัสดีครับ สมชาย ไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ เราก็จะมาแนะนำวิธีการปล่อยปลานะครับ ปล่อยยังไงให้รอด และก็จะมาแนะนำวิธีการ ให้อาหารปลานะครับ แล้วก็ ทำยังไง ให้ปลามากินอาหารนะครับ แล้ววิธีการฝึกปลานะครับ เรามาฝึกปลานะครับ ฝึกปลาให้ ปลากินอาหาร เดี๋ยวเราจะไม่แนะนำวิธีการฝึกปลาและปล่อยปลากันนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ เราก็จะมาปล่อยปลานะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยปลาเราต้องเอามาแช่น้ำไว้นะครับ เอามาแช่น้ำไว้อย่างน้อยก็ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ แช่น้ำให้เพื่อให้เขาปรับสภาพ ปลาน้ำที่อยู่ในถุงนะครับ กับปรับสภาพกับน้ำที่อยู่ในสระนะครับ เอาแกะถุงเลยลูก วันนี้จะให้หลานนะครับ เป็นคนที่แกะ อันนี้เป็นปลาบึกนะครับ บึกนะครับ
โอ้ยเพิ่งตัดเล็บมา
ปลาบึกเขาก็จะคล้ายๆปลาสวายนะครับ
แกะไม่ได้อะ
ดึงแรงๆเลย
เพิ่งตัดเล็บมา
ดึงเลยดึงถุงเลยดึงถุงนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวหลานแกะไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวแกะให้
ดัดกล้อง
จับกล้องไว้ที่ อย่าบังนะมืออย่าบังกล้องจะตกน้ำนะจับดีๆ นะครับ นะครับเราก็ จะมาปล่อยปลา นะครับปลาบึกก่อนที่จะปล่อยแล้วก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้นะครับ ก็ แช่ไว้ในครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วค่อยปล่อยนะครับ แล้วก็ปล่อยเทลงไปเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับปลาบึกนะครับ เราปล่อยไปแล้วนะครับ จากนี้เราก็จะมาแนะนำ จากที่เราแนะนำการปล่อยปลาไปแล้วนะครับ เราก็จะมาแนะนำวิธีการ ฝึกปลาให้มากินอาหารนะครับ ฝึกปลาที่ เราไม่เคยให้อาหารเลยเราก็จะปลาที่เราไม่เคยให้อาหารนะครับ เราก็ต้องเรียกเขาก่อนแล้วฝึกก่อนนะครับ เราจะมาฝึกปลาก่อนนะครับ นะครับเราก็จะใช้ ไม้เรียกเขาก่อนนะครับ ฝึกก่อนที่เราจะให้เราต้องเคาะทุกครั้งนะครับ เราก็จะเรียกเขานะครับ เคาะดังๆดูนะครับวิธีการเคาะเห็นไหมครับ ที่เราเริ่มฝึกได้ไม่นานนะครับปลาก็จะเริ่มมากินอาหาร มีตัวขึ้นวิ่งมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เราก็จะเคาะดังป๊อกๆแรงๆนะครับ เห็นไหมครับปลาก็จะเริ่มมาเห็นไหมครับ จะมีคลื่นขึ้นมาเห็นนะครับ เห็นนะครับปลาก็จะโดดขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ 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 มันก็จะวิ่งมาหาเราเลยนะครับ โยนอาหารให้ลูกแล้วก็จะให้อาหารนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ประจำนะครับ ทำประจำเลยเห็นไหมครับเขาจะมากินเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับปลาก็จะมากินอาหารเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ วิธีการฝึกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีปลามากินนะครับ เห็นไหมครับ สวบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปลาเขาก็จะมากินอาหารนะครับ เห็นไหมครับ ก็เราก็จะทำอย่างนี้นะให้อาหารนะครับ โยนไปไกลๆหน่อยลูก โยนไปไกลๆเลย เออ นั่นแหละ เออ โยนไปใกล้ๆ มันจะได้อยู่ไกลๆ เห็นไหมครับ มีมาชับชับเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นคลื่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีปลามากินอาหารนะครับ นี่นะครับ วิธีการฝึกปลานะครับ เพื่อให้ปลาเขารู้นะครับ วิธีการเคาะเรียกเขานะครับ ถ้าเรียกเขาปุ๊บเขาจะรู้นะครับ เขาก็จะมากินนะครับ อันนี้เราฝึกไม่นานนะครับ นี่ปลาสระนี้เราเพิ่งฝึกได้แค่ไม่ถึงเดือนนะครับ เขาก็จะรู้นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมากินปลา กินอาหารนะครับ โยนเป็นที่ครับ โยนตรงนี้ลูก โยนแถวแถวนี้แหละ เออ นั่นแหละ โยนไปใกล้ๆหน่อย โยนไปใกล้ๆหน่อย นะครับ ก็จะมี นะครับ ก็จะมีปลามาสวบจุ๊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 บเต็มเลยนะครับ ปลาของเราจะเลี้ยงปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ปลานิลนะครับ แล้วก็จะมีปลาบึกนิดหน่อยนะครับ ในการปล่อยปลานะครับ เพื่อเราจะไม่เลี้ยงปลากินเนื้อนะครับ เราจะเลี้ยงปลาที่กินพืชนะครับ มีทั้งปลานิล ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาบึกนะครับ แต่ที่ว่านะครับ การฝึกปลาก็ใช้ไม้เคาะนะครับ ไม้เคาะดังป๊อกป๊อกป๊อก เขาจะรู้นะครับ ปลาเขาจะรู้ เขาก็จะมาหากินอาหารอย่างนี้เป็นประจำนะครับ ถ้าเราฝึกนานๆไปนะครับ ถึงเราไม่ได้ให้อาหารเขาก็จะมานะครับ ถ้าได้ยินเสียงการเคาะของเรานะครับ นะครับ ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ให้หลานนะครับ เป็นผู้หว่านอาหารนะครับ หลานนะครับ แล้วก็มีภรรยานะครับ เป็นฝ่ายให้กำลังใจนะครับ สระนี้เราก็เอา เราไม่สูบนะครับ เราไม่สูบนะครับ เพื่อเอาน้ำตรงนี้ไว้ใช้ทำการเกษตรนะครับ ทำการเกษตรไว้ เอาน้ำไว้ปลูกแตงโม รดแตงโมนะครับ เราจะไม่สูบนะครับ ตรงที่เราปลูกแตงโมนะครับ เราก็หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ตรงนู้นนะครับ เราไถตีเรียบร้อยนะครับ ตรงนู้นนะครับ เราหว่านข้าวเรียบร้อยนะครับ จากที่เราเก็บแตงโมไปเมื่อกี้นะครับ เราก็หว่านข้าวได้ 4-5 วันแล้วนะครับ แตงโมเราก็ขายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เรามาให้อาหารปลานะครับ แล้วก็มาฝึกปลาให้อาหารนะครับ นี่ก็วิธีใหม่ๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะให้อาหารปลานะครับ เราก็มีวิธีการแนะนำนะครับ เพราะว่าเราก็เคยเลี้ยงปลามาแต่ก่อนนะครับ เราก็เลยมันได้วิธีดีๆนะครับ เราก็มาแนะนำให้เพื่อนๆฝึกให้ปลากินอาหารนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีคลื่นให้เห็นนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นตัวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปลาเราเพิ่งฝึกเขาใหม่ๆ ก็จะไม่ค่อยเห็นตัวนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราฝึกนานๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าถ้าเราฝึกไปได้สักประมาณสักระยะหนึ่งแล้ว ปลาเขาก็จะขึ้นมาได้เยอะมากน้อยแค่ไหน ก็จะเห็นตัวไหมนะครับ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เรามีวิธีอะไรดีๆใหม่ๆ เราก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ